แวะร้านลาบค่ะ กินส้มตำปิ้งไก่ลาบก้อยส้มตำซกเล็กเห็นไหม <laughs> สวัสดีค่ะพี่ไม้นะคะ จากน้องลุงนภานะคะ เอาไหมน้องโบ <laughs> เอาไหมเพราะว่าเช้านี้ก็ได้กาแฟนะคะ ได้กาแฟไป แก้วหนึ่งแล้วก็เค้กกล้วยหอมไปครึ่งชิ้น ไข่ลวก กินเมื่อเช้านึกอยากกินน้องโบ แต่ว่าไม่มีไอ้นี่ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีพริกไทยใช่ใช่ไม่มีพริกไทยก็กินทั้งอย่างนั้นแหละแปลกๆปกติก็จะกินแต่ไข่ต้มนะแต่เมื่อเช้านึกอยากกินไข่ลวกก็เลย ต้ม3 ฟองแล้วก็รีบเอาขึ้นมาฟองนึงตัวเองจะกินนะคะ ด้วยความอยากกิน สวัสดีค่ะน้องกิตนานะคะจากน้องลุงนภานะคะ ก็ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ก็ยังเป็นตื้อๆอยู่ แต่ตอนนี้อยากกินกล้วยปิ้ง <laughs> ตอนนี้อยากกินกล้วยปิ้งค่ะน้องโบ <laughs> ไปค่ะเราเดินทางกลับที่ทำงานกันนะคะ อาจจะแวะซื้อกล้วยปิ้งหน่อยเพราะมันเป็นทางผ่านแต่ไม่รู้เขาจะขายหรือเปล่า ขายหรือเปล่าเนาะ แปลกจังเลยเนาะหน้าบ้านเราทุเรียนปีนี้มีทั้งปีเลยเนาะ ปีเนี้ยทุเรียนมีขายทั้งปีเลยค่ะที่เนี่ยกล้วยปิ้งกับน้ำเชื่อมอร่อยใช่ใช่ใช่ ว่าแล้วก็ไป <laughs> พี่จีบอกว่าว่าแล้วก็ไป <laughs> ว่าแล้วก็ไปซื้อมากินเลยใช่ไหมคะพี่จี <laughs> สวัสดีค่ะน้องโบจ้านะคะจากพี่หมายนะคะ <laughs> เนาะว่าไหมเนี่ยที่ในตัวบ้านบึงเนี่ยร้านขายทุเรียนแบบว่าประมาณ3-4เจ้าเลยนะที่ขายทั้งเป็นลูกแล้วก็ช่วงนี้ทุเรียนใต้ค่ะอ๋อใช่ไหมคะ มีทั้งเป็นลูกมีทั้งเป็นแบบแกะขายพร้อมแบบว่าขายชั่งเป็นขีดๆอะค่ะ ก็มีนะคะ แต่ทุกปีทุกปีนะทุกปีที่เห็นก็ไม่เยอะไม่เยอะเท่าปีนี้นะปีนี้เยอะ เนี่ยอันนี้กลับแล้วเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้เราสวนมาทางนี้แหละเมื่อกี้ตอนนี้กลับแล้ว อีก10 กิโลจากตรงนี้ค่ะทุเรียนป่าละอูก็ดังใช่ค่ะใช่ทุเรียนป่าละอูก็ดังทุเรียนใต้เขาก็อร่อยนะ สวัสดีค่ะคุณจีจ๋านะคะ จากพี่หมายนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ทันพี่หมายนะเมื่อวานนี้รู้สึกว่าเพนได้เข้าไปหาพี่หมายไหมอะมันจะมีอยู่วันหนึ่งที่เพนไม่ได้เข้าแต่เพนก็ไปย้อนอยู่ มีอยู่วันหนึ่งอะเพนโอ้ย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 เกือบเกือบเลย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  เกือบเลยทุกคน เกือบเลย <laughs> เกือบเลยเนี่ย เอากล้วยปิ้งค่ะ30ได้กี่ลูกอะคะ
5 ลูก
อ่ะเอา30ค่ะ 30ได้5ลูกก็เท่ากับว่าลูกเท่าไหร่ลูกละ6 บาทเนาะ6 5 30เนาะชื่อว่าซากุระค่ะ สวัสดีค่ะ น้องซากุระยินดีต้อนรับน้องซากุระนะคะ ขอบคุณมากมากไม่ต้องทอนค่ะ ไม่ต้องทอน
จ้า
ค่ะ ว้าว ได้กินกล้วยปิ้งแล้วได้กินกล้วยปิ้งแล้วทุกคนชิมก่อนนะ แข็งไปนิดนึงแต่ข้างในก็หวานอยู่ แห้งไปนิดนึงซากุระสบายดีนะคะ จากน้องบิ๊กโบนะคะอยู่กันอีก10 นาทีนะคะทุกท่านพอดีเลยเนาะถึงโรงงาน ลงไลฟ์พอดีเลยค่ะ1 ชั่วโมงขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณน้องซากุระด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วย